สวัสดีครับผมมันพินกับ feelthai blogspot dot com นะครับตอนนี้อยู่ที่ เมือง Kon Tum นะครับ ประเทศเวียดนามนะครับจังหวัด Kon Tum ก็ตรงนี้อยู่ใกล้กับทางใต้กับ เมืองอัตตปือนะครับแขวงอัตตปือประเทศเวียดนามเอ้ยประเทศลาวฮะ นี้กำลังรอรถนะครับไปจังหวัดกวางงายนะฮะ ก็วันนี้ให้ชมบรรยากาศนะฮะร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็คือร้านกาแฟ ข้างทางของเวียดนามนะครับตรงนี้ตรงสถานีขนส่งนะครับหรือภาษาเวียดเขาเรียกเบนแซนะฮะเบนแซ Kon Tum ก็สถานีขนส่ง Kon Tum อ่าก็จะเป็นร้านทั่วไปอ่าก็จะมีเนี่ยครับ กาแฟผมทานหมดไปแล้วนะกาแฟแดงกาแฟแดงก็คือกาแฟดำนะครับ อ่าอันนี้มีจ่า จ่าก็คือน้ำชา อ่า แล้วก็อันนี้ก็มีเดื่องเดื่องก็น้ำตาลนะสำหรับใครที่ทานหวานก็เติมใส่กาแฟนะครับ บรรยากาศโต๊ะนะครับโต๊ะที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะทั่วไปอ่า อันนู้นเป็นถ้วย ชาร้อนก็จะเป็นจ่าน้องนะจ่าน้องก็คือกาแฟเออชาร้อนนะครับ น้ำก็เนื้อซุยเนื้อซุยอ่า เนื้อซุยเนื้อเนื้ออุ้งก็ได้เนื้ออุ้งก็คือน้ำดื่ม ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับของร้านกาแฟ เมืองเวียดนามที่เดินผ่านนี่คือ หญิงสาวใส่หมวกกันน็อกนี่คือคนขายลอตเตอรี่นะครับเขาจะเดินไปเดินมาทุกที่นะฮะ ตรงนู้นก็จะมีขายนู่นครับซูมไปจะเห็นได้ว่า มีขนมนะครับแล้วก็เติมเห็นในตู้ก็คือบันหมี่นะฮะ บันหมี่เฉยๆก็คือขนมปังนะฮะบันหมี่แต่ว่าถ้ามีเครื่องมีพวกใส่เนื้อใส่อะไรเงี้ยเรียกบันหมี่ถิดนะฮะบันหมี่ถิดก็คือขนมปังฝรั่งเศสนะครับยัดไส้ เนื้อยัดไส้อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตรงนี้นมนะก็ เสือนะเสือก็คือนมนะฮะ